สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ช่างนุพารวยและช่อง เลขเด็ดช่างนุพารวยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับจะได้พา ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาติดตามนะครับแนวความฝันของ น้องน้อยนะครับเพิ่นก็ได้ฝันนะครับรางวัลหนึ่งหันนี่ก็ ฝันว่าได้เห็นนายหลวงแม่นบ่ครับรัชกาลที่เก้า
แม่นค่ะ ราชการที่เก้า เพิ่นเสด็จมานั่นนะคะก็เลยเอาเลขไอ้ เป็นรหัสพระองค์ไปแปล เป็น901แต่ว่าซื้อน่ะ90ก็เลยถือนำเพิ่นอยู่น้อยๆ
ก็เลย ได้ยินข่าวก็เลยนั่นแหละครับก็เลยได้พาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ช่อง FC ของช่างนุพารวยสิพามาติดตามแนวความฝันต่อนะครับในงวดประจำวันที่1ธันวาคม ก็ได้ข่าวว่า น้องน้อยนี่ก็ได้ฝันแล้วเนาะแม่นบ่ครับงวดนี้
แม่นค่ะ ฝันแล้วมื้อนี้
ฝันลายมือแล้วบ่ครับ
ก็ได้มื้อสองมื้อแล้วล่ะค่ะ
ฝันจะได้ย่ำช่วงเช้านี่บ่ครับหรือ
ประมาณบ่ายๆเที่ยงๆนี่ล่ะเอาลูกนอน
นะครับ
นอนกลางเว็นนำลูก
เพราะว่างวดนี้หันก็ถือว่าเป็นฝันดีเนาะฝันเห็นในหลวง
แม่นค่ะฝันดีถ้าฝันเห็นในหลวงกับราชินีนี่สิมักถูกเลข
ก็ได้ข่าวว่ากับทั้งลาวทั้งฮานอยเนาะครับเนาะหลังจากนั้นก็ถือมาเรื่อยๆเนาะหลังจากได้ฝันเห็นในหลวงเนาะรัชกาลที่เก้าก็ถือว่าเพิ่นมาให้โชคให้หมานนะครับเนาะ
แม่น แม่นค่ะ
บาดนี้งวดนี้นะครับก็จะได้ มาฟังนะครับว่าความฝันของน้องน้อยนี่ เป็นแนวใดนะครับผมไปฟังนำพร้อมกันเลยครับ
มื้อนี้เนาะหลังจากเฮ็ดต้นกฐินแล้วก็เลยได้พาลูกสาวน้อยไปนอนประมาณช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนี่ล่ะ พอลูกสาวกินนมนอนหลับเจ้าของก็เลยเผลอหลับไปนำลูก นอนไปสักพักหนึ่งกึ่งหลับกึ่งตื่นนี่ล่ะข้างบ้านก็มีงานแหน่ เจ้าของนอนไปนอนมาคือมีคนกระซิบข้างหู กระซิบว่า075ทางนี้ก็เลย คิดว่าเฮ้ยอีหยังเสียงอีหยังเสียงผู้ใดหรือผู้ใดมาเว้าก็เลยตื่นขึ้นมา พอตื่นขึ้นมาปุ๊บก็บ่เห็นมีไผ ก็เลยได้ถามพ่อบ้านว่าเอามีคนเข้ามาบ่เพิ่นว่าบ่มีคนเข้ามา
นะครับเนาะ
แสดงว่า ต้องมีคนมาบอกแท้ๆล่ะคิดว่ารอบนี้
กึ่งหลับกึ่งตื่นพร้อมนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เสียงนี่เป็นแต่ในเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ
เสียงผู้หญิงเสียงผู้หญิงมากระซิบข้างหู
โอ้เป็นว่าตัวใดก่อน
075เพิ่นว่า
โอ้ 075นะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เลขงามนะครับเนาะ075หรือมันสิมา0อีกซะบ่งวดนี้
มีโอกาสอยู่เด้รอบนี้
เนาะมันก็แต่ว่า กลับกันมันก็จะได้0705เนาะ
แม่นค่ะ0705 75
0705 75โอ้บางทีก็บ่แน่นะครับเนาะงวดนี้เพราะงวดหนึงหันมันก็มาเลข0เนาะเพื่อมันสิขึ้นหรือมันสิลงเนาะแต่ก็บ่แน่แต่งวดนี้
แม่น แต่เขามักๆแน่ก็มัก75นั่นละ
มัก75และบ้านเลขที่บ้านแล้วครับนี่
ก็ศูนย์ ว่าเลขที่บ้านที่นอนฝันนี่บ่ไอ้เลขที่บ้าน389/1
389/1ที่ว่าเป็นกึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับเนาะโอ
แม่นมีผู้หญิงมากระซิบข้างหู
้
เหมือน มันจั่งใดนี่ล่ะ หรือมีเจ้าที่เจ้าทางหรืออิหยังมาบอกก็บ่ฮู้แหล้วเพราะว่างวดที่แล้วก็ถูกมื้อวานก่อน2-3มื้อก่อนน่ะก็ถูกแต่เลขฮานอยเลขลาว
เพราะว่าก่อนนี้ก็คือว่าได้เฮ็ดต้นกฐินเนาะครับเนาะแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะสิไปวัด
โอ้สิไปวัดมื้อใดเนาะครับ
ไอ้ มื้อลอยกระทงนี่ล่ะวันที่27นี่ล่ะ
โอ้ 27นะครับเนาะ
ก็เลยเตรียมต้นกฐินไว้ก่อนเพราะบ่ค่อยมีเวลา เลี้ยงลูก
สิวันลอยกระทงก็ไปวันที่27เนาะก็ได้27กับบ้านเลขที่บ้านก็389เนาะทับ1
3/1ค่ะ
นะครับผมนี่ก็ได้พาท่านผู้ชมนะครับเนาะมาติดตามนะครับที่แนวทางของน้องน้อย เพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่นก็ได้ฝันนะครับฝันดีฝันแม่นนะครับเนาะวันนี้ก็เลย สิได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเพื่อมีโชคมีหมาน นำกันนะครับผมร่ำรวยนำกันในวันที่1ธันวาคม ที่จะมานี่นะครับผมเนาะให้ มันหมานนะครับเนาะเพราะว่าสิฮอดปีใหม่แล้วนะครับเนาะก่อนหน้านี้ก็อีกบ่กี่มื้อ ก็สิได้ไป งานกฐินนะครับเนาะสิได้เอา ยอดกฐินมาฝากนะครับเนาะหลังจาก ทำ ไปทอดกฐินแล้วนะครับเนาะก็สิได้เอายอดกฐินของที่ว่าเพิ่นสิไปทอดนะครับเนาะว่ายอดส่ำใด แต่ตอนนี้นะครับเนาะเป็นเลขความฝันนะครับเลขความฝันของน้องน้อยนี่ ก็เพราะว่าหลังจากฝันว่ารัชกาลที่9นะครับเนาะเพิ่นมาให้โชคนะครับเนาะก็คือรหัสพระองค์งวดประจำวันที่16พฤศจิกายนนี้ก็ได้
90
เนาะ90นะครับเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นแนวนะครับเนาะก่อนรับชมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นำแน่ก็แล้วกันนะครับผมจะได้ บ่พลาดนะครับคลิปดีๆนะครับจากช่องช่างนุพารวยนะครับแล้วก็ ชมแล้วนะครับผมกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมเป็นแนวทางเท่านั้นที่ได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมสร้าง ช่างนุนะครับพารวยนะครับก็สิได้ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมกับเจน้อยสวัสดีครับ